มาตัดเนี่ยจ้ะ พาไปเก็บมะนาวนะจ๊ะเนาะ แล้วก็แป้งกระสอบ กูน้ำจ้าเลย เมื่อกี้เสียงเขียดแค่หน้าห้อง มะละกอเนาะ เอาสวนจ้าวันนี้ มาตัดหญ้า เห็นน้องบ่ เห็นน้องบ่จ้า กล้องน้องคือเป็นยังไง กำกล้องไปได้ <laughs> มา พาไปเก็บมะนาวนะจ๊ะ โอ้ยออกมา ยังดกเลย มะละกอยังดกเลย วันนี้วันหยุดเข้าสวนค่ะ ผ้าเหลืองยัง ไปเบิ่งปลาก่อนจ้ะ อันนี้ต้นแค่ อันนี้เล็กน้อย สวัสดีค่ะพี่พี่จ้ะ มันคือหก บ่อปลาเหรอ เขาไว้เนาะช่องมันออก เห็นไรหมูปิ้ง เห็นปะ บ่อปลา อันนี้ข้าวเหลืองนะจ๊ะ มีเห็ดบวกบ่ วางกันไป ไปเก็บมะนาว อันนี้ต้นเอเปิดละเขาเอาแม่คู่มาอันนี้ โอ้เบิ่งนกเขาสองตัวเนี่ย นกเขาสองตัว นกเอ๋ยนกเขา อื้อหมากินฟ้าหนูพ่อกินแล้วค่ะ เอาบ่ไปจะเอามากินฟ้า บ่เห็น <laughs> หนูบ่เห็นคอมเมนต์ด้วย ทักทายหนูได้นะคะแต่หนูไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ มันจะเก็บมะนาว อันนี้มีกี่ลูก บ้านอยู่ไกลทาง
เครื่องสามารถนำมาขายได้ในราคา หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาทค่ะ ใครที่สนจิตสนใจนะคะ สามารถ
มาเก็บมะนาวจ้า
แลกรับซื้อโทรศัพท์ค่ะโทรศัพท์เก่าโน้ตบุ๊กเก่า
ต้นนี้ยังไม่โต
เก่ากล้องถ่ายรูปเก่าแล้วก็รับแลกซื้อได้หมดนะคะ
เก็บมะนาวส่งลูกค้า
ใครที่สนจิตสนใจนะคะอยากจะแลกโทรศัพท์พังโทรศัพท์เก่าสามารถ
ต้นนี้โตแล้ว
ค่ะ โทรศัพท์เก่าสามารถแลกขายได้ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Apple
อันรถ ข้างบ้านเพิ่นประกาศ อู้หน่วยเบ้อเร่อเลย หน่วยว่าซั่น มะนาว เป็นไงวะ สวัสดีค่ะ ป้า ลืมกะละมังเลยค่ะ พี่พันธนา เสียเจบ่ลืมหรอกเสียเจบ่ลืมบ่ลืม เบิ่งเห็ดเบิ่งมะละกอบ่ดกดกเลย <laughs> เห็นปะ เป็นอยู่หน่วยเดียว ไม่ลืมค่ะไม่ลืม คิดถึงทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์มาเลยเพื่อนว้าย มาเก็บบักนาวซอยเนี่ย ลูกค้าสั่งมะนาวเนี่ย ไม่ง่ายๆดิ นะ นาวยังก็หน่วยใหญ่สุด โอ้ยมาเท่ากำปั้น น้ำมะนาวปัด เอาไม่ถึง ได้ละ จะมายัง ไปละ ไปแล้วบ่ บ่อันเพิ่นมา ไหนล่ะไอ้หมูปิ้ง คำไปได้เหรอ หาพ่อลุงจะมาหยัง <laughs> เดี๋ยว คุยธุระไป แป๊บนึง ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปเดินหนใดมีหมานำ <laughs> เก็บมะนาวซอยเนี่ย นี่กล้วยไข่เด้อ แล้วให้กินกล้วยไข่น้ำเนี่ย กล้วยไข่ปลูกเองกับมือได้ บ้านหนูปลูกกล้วยไข่ได้กินแล้วนะจ๊ะ ไปเก็บมะนาวต่อ มันจะได้ซ้ำนิดนึงนี่ นี่ มาง่ายไง ไปตัว พอลุงขึ้นมา เล่นน้ำบางหันยาไปคุยกับเพื่อน ไอ้เจ้าปิ้งไม่ต้องมานะลูก โอ้ยเผือกปลูกเผือกกับบ่เป็นนะ เผือกได้นี่ เป็นแถวไปนี่นี่เผือกเผือกได้นี่ ปลูกเผือกเพราะว่า เนี่ย มะเขือมันตายแล้วหมด ก็เลย โอ้หน่วยนี่ขึ้นหน่วยใหญ่แท้ เก็บได้บ่นี่โอ้เก็บได้แล้วล่ะเนาะนะปลูกเผือกปลูกมะเขือ มะนาวใส่ละนี่เก็บได้แล้วมั้งยังบ่แก่โอ้มันหน่วยใหญ่เลยป๊าดเป็นปีแรกสิบกว่าต้นหายไปใจเบิดแล้ว <laughs> เอ้าต้นนี้ลืมเก็บ เก็บมะนาวจ้าเก็บมะนาวตากแดดมาส่งเจ้าไว้ส่ำนี้ล่ะปลายฟ้าให้เขาพาย่างบ่เครียดบ่ขมบ่จมอิหยังระหว่างทางอึ๊บ <laughs> ดึงบ่ขึ้นโอ้มันหน่วยใหญ่แท้ไปเสื้อบอกว่าเป็นพันธุ์ทูลเกล้าเป็นต้นไม้แล้วจ้ะเป็นปีแรกที่ให้เก็บขายร้อยกว่าโลแล้วเขาก็สิทยอยออกมาเรื่อยๆจ้ะแล้วเขาปลูกตามธรรมชาตินี่ลูกเล็กๆก็ยังมีอยู่จ้า มาย้อนเก็บขาย ค่ะ ขาประจำเราเพิ่นก็สิสั่งเรา ก็ปลูก ปลูกบ่ยากเด้อจ้ะ มะนาวนี่ นี่เห็นบ่ ป๊าด มาเป็นพวง บ่แม่นมะนาวพวงเด้อ มะนาวพันธุ์ทูลเกล้าจ้ะ อันนี้เก็บได้ยังนี่ อุ๊ย หมด มดแดงไฟ ยังเก็บบ่ได้ยังบ่แก่ แก่แล้วมั้ง โอ้ มันน่ะคือใหญ่เลย แก่ยังล่ะ มาส่งเจ้าไว้ส่ำนี้ล่ะ ต้องมีเอาอันใด เหลืองซื่อๆยังบ่แก่เลย เสียงฝนทางใดน้อเหิมๆอยู่ทางพุ่น กันมาอยู่เป็นหมู่หนูนี่ ยกมือขึ้นทำไม หลายอยู่แต่ว่ายังบ่ใหญ่ต้น ป๊าดหน่วยน้อยๆ อันนี้หน่วยใหญ่ อันนี้หน่วยน้อยๆกำลังออกมาอยู่ ย่านน้ำมะนาว เก็บได้ยังละหน่อย ยังบ่แก่ เฮ้ย ยังบ่แก่ อันนี้ยังบ่แก่เก็บยังบ่ได้ กล้วยหอม หอมเตี้ยกับกล้วยไข่ ปลูกมะเขือ แล้วก็สองต้น กล้วยไข่ กอไผ่ ไปมาเบิ่งกอไผ่ ไผ่กิมซุงเกิดหน่อแล้ว ปิ้งออกมาลูกปิ้งออกมา เขาไปหยัง กอไผ่ปลูกได้ สี่ห้าเดือน กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา เจ็ดเดือน เจ็ดเดือนกว่า สิบกว่ากอ เอออันนี้คือลำไย หน่อไม้ปีนี้ ปล่อยให้มันเป็น ให้มันเป็นหน่อ เดี๋ยวหน้าแล้งนี่เราก็สิ เปิดน้ำใส่ เอาหน่อมัน ตอนนี้ยังบ่เอาหน่อ ปล่อยให้เขาขึ้นลำก่อน ปลูกบ่ยาก ปลูกง่าย มีมะม่วง เขียวใหญ่ เขียวเสวยน้ำดอกไม้ พันธุ์ม่วงแอปเปิ้ล ขี้เหล็ก ข่าเหลืองใหญ่ ข่าเหลืองใหญ่ ข่าแดง ต้นแต้ ต้นมะตูม ต้นนี้เดี๋ยวไปเก็บมะนาวต่อ ตัดเอาไปข้าวหลาม วันหยุดเข้าสวนจ้า วันนี้วันอาทิตย์เราจะเข้าสวน อันนี้คือ ไผ่ตรง ไผ่ตรงหวาน ได้หน่อยากแน่ เพิ่งจะได้ เพิ่งจะได้หน่อได้แหนงมานี่ แต่เอามาปลูกสี่ห้าหกเดือน ได้หน่อเดียวนี่ ก็คือกิมซุงเลยกิมซุงอั่น ได้หน่อดีดีอะ กับไอ้อีสานเขียวอะเกิดหน่อดีดี อะ อีสานเขียวน่ะเกิดหน่อดีดี อันนี้ได้หน่อยาก ไผ่ตรงหวาน เกิดหน่อยาก สิเอามาปลูกใหม่ จักสิเป็นบ่เป็น จักติดบ่ติด เนี่ย อันนี้ นี่ก็ลงใหม่ ในสวนเราก็สิประมาณส่ำนี้ล่ะจ้า เจอกันวันหยุด วันธรรมดาก็ทำงานจ้ะ คิดฮอดหนูบ่ คิดฮอดทุกคนเด้อจ้า หน่วยใหญ่ เก็บบ่ทันได้ ปีแรกเพิ่งจะเป็นหน่วยมะนาว อ๋อพี่เด้อ ตาเบิ่งมะนาวแฝด ป๊าดต้นนี้ อืม เก็บได้ยังไงมานี่ป๊าดเท่ากำปั้นนี่ อุ๊โอ้ ว่ามันส้มเขียวหวานบ่แม่นเด้อจ้านี่ มะนาวพันธุ์ทูลเกล้า ปลูกปีแรก ที่ได้เก็บหน่วย สองปี ปีที่สามนี่ได้เก็บหน่วยแล้ว กิ่งกิ่งเขาเป็น เป็นกิ่งตอน ซื้อกิ่งพันธุ์เขามา สองปี สิเข้าปีที่สามเป็นหน่วยให้กินแล้วจ้ะ ป๊าด ว่าไง สะออน นี่ เอาให้เบิ่งแฝด สิเก็บไปจั่งใดนี่ฮะมาสะออนแท้ฝาแฝดนี่แหม นี่ ฝาแฝดนี่แม่สะออนเด้มะนาวฝาแฝดแล้วจะเก็บยังไง จะเก็บยังไงเนี่ย แพงถึงเสียดายเด้ถ้าเก็บไปนี่ ว้าเป็นรูปหัวใจงามๆแหม เอาไปประมูลเนาะ <laughs> พุ่นน่ะ หน่วยมะนาวเนาะ ป้าอุตุอ่อนโตนอยู่พุ่น เก็บได้ยังนอนหน่วยนี่ยังบ่เก็บ อันนี้เก็บซะ อ้าเอาไว้อีกว่าหน่วยนั้นสิสิใหญ่ส่ำใด น้อยๆเขาก็เกิดตามมาเรื่อยๆอยู่นี่แหม เขาก็เกิดมาเรื่อยๆอยู่ อืม มะนาวแฝด อืม เก็บจั่งใดล่ะ หน่วยนี้เก็บได้ยัง อุ้ยยังบ่เก็บ ฟาดเอาไม้มาค้ำไว้นะ ลากดิน อืมตัวนี้ก็เป็นดกเว้ย อืม นี่นะโลน นั่นก็โลน พอละ พอละ ยังบ่แก่โอ้ ตำอันตอมะเขือโอ้ตัวนี้คือดกแท้ แต่ว่ายังบ่แก่ ดกอยู่แต่บ่แก่ มีจักหน่วยวะ ต้นนี้สิ โอ้กำลังเป็นดอกอยู่ กำลังเป็นดอกอยู่พุ่น จะเก็บยังไงแล้วนั่นน่ะ ก็อยู่กลางอยู่เลิกแท้ เฮ้ย ปาดกำลังออกหน่วยหน่อยๆยังเป็นดอกอยู่ หน่วยนั้นยังบ่ออกยังบ่แก่มั้ง <laughs> เหงื่อแตกเหงื่อแตกนะ อึก โอ้เก็บได้ยังหน่อยนี่ ยังบ่เอาละเดี๋ยวค่อยมาเอา เกษตรอินทรีย์นะคะ เป็นผลงานของเรา นะเป็นพ่วงอยู่เลยไหม โอ้ตกตะลุ <laughs> นี่ค่ะ มะนาวหนู ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ ถึงนะคะ ตรงไหนเอ่ย